เอาติดติดเล็บเอา เอาออกกำลังกายหน่อยออกกำลังกายหน่อย ออกกำลังกายหน่อยอ้วนไปแล้วอ้วนไปแล้ว เอาเล็บติด เล็บติด เร็ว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 มาจับแล้ว เร็วชาบู ชาบูเล่นไหมชาบู ชาบูเร็วเร็วเร็วอ่ะชาบูไปไหนละ จับได้ไหมจับได้ไหม ได้ไหม ชาบูไปไหนอุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย จับ จับชานม จับชานม จับได้ไหมจับได้ไหมจับได้ไหมอุ๊ยอุ๊ยหายไปไหนละ หายไปไหนละ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหน หาเจอไหม หาเจอไหมหาเจอไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ยหายไปไหนละ หายไปไหนละ หายไปไหนแล้วอุ้ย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  จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ไหม โอ้ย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  เอ้ย เอ้ย เอาเอาเอา อุ้ยหนีไปอีกแล้วหนีไปอีกแล้วอุ้ย นู่นอยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้ว อยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้ว เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาโอ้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  พองขนเลยพองขนเลยเห็นพี่ชาบูมาพองขนเลย จับได้ไหมเอาเอาพี่ชาบูอยากเล่นด้วยเอา พี่ชาบูอยากเล่นด้วย <laughs> เจอไหมเจอไหม เจอไหมหาดูสิหาดูสิเจอไหม เจอไหมอ่ะ ใครหาเจอก่อนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหน ชานมหาเจอไหม <laughs> หาเจอไหมดูขนขนขนตั้ง <laughs> อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำอะไรทำอะไรพี่ชาบูทำอะไรน้อง <laughs> เอ๊ะ ทำอะไรน้องอ่ะโอ้ยเล่นสนุกกันใหญ่เลย สนุกไหม สนุกไหมสนุกไหม เอ้ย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  ชานม เอาพี่ชาบูบ้างพี่ชาบูเล่นบ้างอ่ะ ชาบูเล่นบ้าง ชาบูหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว <laughs> เอออย่ากัดนะอย่ากัดนะขาดหมดแล้วนะ ชาบูชอบกัดนะชาบูไม่กัดไม่กัด ไม่กัดนะ ไม่กัดนะ เนี่ยชอบกัดเดี๋ยวมันจะขาดหมดนะไม่มีเล่นนะ ขาดหมดแล้วไม่มีเล่นนะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องชาบูน้องชานมด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ